โอ้โห ผักหลายๆมันแซ่บ ผักหลายๆมันแซ่บไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำแกงใส่อีกก่อน แต่ว่า บ่กี่ทีอันบ่กี่ทีเคียงมันกี่ทีเคียงมันบ่แซ่บเลยพี่น้องเนาะเวลาแต่เขาไปซื้อเพิ่นกินเพิ่นมันได้หน่อยๆนึงไง มันได้หน่อยๆนึงพี่น้องเอ้ย อันเฮ็ดกินเองมันแบบว่าได้หลายมันได้สะใจอันเพิ่นสิให้หลายผู้ใดเนาะเพราะว่ามันอันเพิ่นเฮ็ดขายเนาะเพิ่นเฮ็ดขายมันแพงเลยมาของแพงอันนั้นก็แพงอันนี้ก็แพงมันบ่อืมบัดนี้เขาไปซื้อมาเฮ็ดกินน่ะมันก็โอเคไง ซื้อมาเฮ็ดกินอันนั้นแพงอันนี้แพงเขาก็ บ่เป็นหยังเขาเฮ็ดกินเองไงเห็นบ่ได้เลยสมันแต่ โอ้พี่น้องเอ้ย อันปลาคอได้นี่ ปลาคอหูคืออันใหญ่แต่พี่อ้ายปลาคอนะ ปลาคอพี่อ้าย <laughs> อู้คืออันใหญ่แต่พี่อ้ายอันนี้เป็นอันตะไคร้ อืม อืม กลืนบ่ลงอืม กลืนตะไคร้บ่ลงขอโทษขออภัยอืมมันแข็ง ติดคอติดคอแรงไปหาหมอมื้อนี้มันอย่างนี้มันเสาร์มื้อนี้มันเสาร์แรงไปหาหมอวันนี้มันเสาร์น้องไทยก็ไปอยู่บ้านของไทยเฮ็ดงาน อืม อืม เผ็ดครับ บักพริกอันนั้นแม่พริกเผ็ดๆนะ อืมบักพริกแห้งหมดวันนี้เมื่อวานก็เลยไปซื้อกัน บักพริกกันที่พริกแห้ง ที่น้อยปลาป้อมที่เผ็ดๆไหมที่คนกินบ่ได้ไหม อืม ซื้อมาสองถุงใส่ไปถุงหนึ่งอืมเป็นสีสัน เผ็ดคักอืมแซ่บนี่ มันหยุดกับบ่ได้หยุดน้ำเพิ่นน้องไทย เฮ็ดงาน เฮ็ดงานพิเศษ มีงานประจำกับเฮ็ดงานพิเศษขยัน ขยันเลยลูกสนอกเฒ่ามามันจังบ่ลำบากมันบ่ สอนลูกให้ขยัน ว่าเงินทองมันหลายผล ขันหูจักขยันหาเอา มันจึงได้มันจึงมีขยันเอา สอนลูกว่าให้ขี้ข้าน ห้ามขี้ข้านเด็ดขาด ใครเป็นคนขี้ข้านนี่ชีวิตบ่มีคุณค่า พวกเจ้าอย่าขี้ข้านเด้อ ลำบากวันนี้สบายวันหน้าอืมนี่ต่อ อย่าหัดเป็นคนขี้ขลาดไม่ดี อืม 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 น้ำอะไรกันน้ำนั่นอืม มาเด็ดดักเลย ทั้งสองข้างเลยอืม อัน เส้น ที่เสตา เออโอ้ยแขนก็เอาอันนี้ก็เหมือนเรากระดาษทิชชู่ ผ้าขนใส่นั่นแบบที่นี่ ผ้าขนใส่เลยพี่น้อง เอาก่อนว่าเขาไปเอาผ้ามาให้มันบอก อ๋อแสบตา เอามันผ่านเอาผักกระดาษทิชชู่กับเหมือน กินถึงหันหรือเปล่า อะไรกันกันนั่นตีเลยเส้นสองห่อนั่นนี่ห่อนั่นห่อละร้อยกรัมสูบสองเส้นสิเมดหรอเอ้นสูบสองเทียสิเมดหรอพี่น้อย อืมสองห่อกับสองร้อยกรัมมันปะ อืมสูบสองเทียใกล้เมดหรอ อืม เวอร์ว่างหลังกัน อืมแซ่บ อืมโอ้ มาตั้งใจ ซ่อนมาท่านใจ ซ่อนไม่ทันใจ เอาปวดหายแทน อืม อืม น่ะ ขอสูบจะบอกกัน อืม อ่า อ่าอืม หาดมันปากมันข้างไปหน่อย มันหล่นเลยแต่มันใจไปหน่อย น้ำมันกินน้ำกัน ให้ผู้ใดขี้เกียจกันนี่ในหมอยังบ่ทันได้ลุย เฮ็ดให้ไหมเส้นก็มีผักก็หลาย อือหือ อืม เยี่ยม เยี่ยมยอดกระเทียมดองอืม อืม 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 ไม่อยากพาก เพราะมันเป็นหนังกลางแปลง นั่งกินกันพวกจะได้กินข้าวเที่ยงกัน อากาศดีเลยออสเตรเลียไม่เหมือนมันผมฝนมาตก หนาวนิดหน่อย ไม่เหมือนเสาร์ วันเสาร์เมื่อมือเหมือนขึ้นมือกับวันอาทิตย์เหมือนมือเหมือนขึ้น มันจะเท่าไหร่มันจะยี่สิบหกป่ะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด อืม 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 จวบเป็นงัวเป็นกล้วยบ่แม่นหมูเด้อมันนี่บ่แม่นหมูอืม นี่เป็นงัวเป็นกล้วยหน่อยอืม เลือกถือใจ อืม เข้มข้น สะใจ อืม